พี่น้องมื้อนี้สิเฮ็ดแกงแกงเห็ดใส่หน่อไม้ได้บ่แม่นแกงหน่อไม้ใส่เห็ดเพราะว่าเห็ดหลายก่นจะมีหน่อไม้สดที่เฮาเอามาเทื่อแล้วนี่เห็นเนาะนี่บักอึับัวแดงเ็ดหหนูเ็ดเข็มทองเห็ดใหญ่หนบ่ฮู้ชื่อหยังก็บักเพหัวสิงไคก็มีเห็ดมะจกมแจกนี่ล่ะ ชิลัยรวมเป็นเฮ็ดหาอย่างว่าเช่นจ้ะเหินว่าก,มก็มีผักขะแยังใบใส่นี่จะเข้าเบื่อเนาะ,ะเมื่ได้ดตักเจ้าไหนมาเบิ่งกันเอออันนี้เป็นน้ำใบยะนางหากโกปั่นแล้วข้างหม้อเจ้าไหนมาเบิ่งกันสิเป็นยังไง และนี่สิตำอนาหมักเพชรกับอนาหัวพักบัวแดงไว้ใส่แกง,นงนเนื้อไม้เนาะใส่หมักเพชรลงไปสองหน่วยเพราะว่าย่านเพิ่นกินน้ำบัวได้ไผรอยากกินใส่เป็นหน่วยเอาซอยใส่มันจึงต่างายพักบัวหมักเพชรกับหัวสิงไคซอย ตําอาเรค่อยบ่อยากค่อยบ่มักบดค่อยมักตําคักกว่ากันบางเทื่อบางคนว่าโอ้ยบดเอามันง่ายบ่ต้องแขนยานแขนแขนมันจังบ่ยากระเจ้าว่าบดอันนี้ค่อยตแขนยานก็ยามเจ๊ ใส่ผักบัวให้มันหอมมันเชียบรยมันไทลงไปหน่อยนึงใช้ลายมันกระยา ทำให้มันเดกอาหารบ้านๆจะ่าหากินยากอยู่ต่างประเทศนีหากินยากเด้อน้อยชุดเด้อบางบอนก็นได้ หากินได้ง่ายๆอยู่ตำเร้าแล้วออกมาเป็ี่ยนเองซีเนาะเจ้านายเขาเพิจะเอาใส่ในหมอ้อเจ้าน่อยก็ชิบตำเขาเบื่อไปใส่เจ้านายมาเบิ่งกันโอ้มาเบิ่งมาเบิองน้ำหมอหมอ้อน้นี่ใกล้สิบปุ๊บแล้วน้ำ๋ยวนางใกล้สิบปุเขาก็เอา หัวสิงไคหมักเพชรค่าลงไปป้าให้มันฟดก่อนจะหน่อยเดี๋ยวมาเบิ่งกันนี่เนาะน้ำหมอหน้ำฟดแ,แล้วเราก็สิเอานาเครื่องที่เขาต่ำนี่ลงไป Họ này, sẽ giảm nhiệt, sẽ lồng mò. cái, ao nó may lồng. เฮ็ดลงใส่พร้อมกันโลดเด้อพราะว่าน้อไม้นี่มันบรต้องได้นั่นน้อไม้บรได้ขมใส่เฮ็ดลงไปแต่ว่ามักอื้อนี่ใส่น้ำหลังอื้นี่มันสุกไวเปื่อยไว กງงเັ็ดเด้อพี่น้องเอ่ยกैงเห็ดซैน้อม่ายเด้อพ่อมै่ນกैงน้อม่ายซเห็ดแต่อีนีดัปี้นค่ะ เมันฟดจะบึกอันนี้เราก็บิิมะตม่มอาณาตาข้าเบือไม่ใส่น,นี้เราก็สชิมะตำเข้าเบือเนาะข้าเบือไว้ใส่เกงหรไม Okay, ยังไงชีสอะไรบมาเบิ่งกัน mm hmm. เป็นแบบใดแล้วใส่ประแดดเนาะประแดกอากาศประแดกของไทยประแดกพันไทยโนรอ่อพันไทยโนร์สีพันไทยเอเอ ตัวนี้เนาะสไลายคอยมากใส่ต่ตัวนี้แหละมันต้มมาเรียบร้อยกองตองมาเรียบร้อยกินกระสบายแต่มาใส่จองหนึ่งเกลือจองใส่ลงไปผุบพ้อ,อกับตึ้นตี้กับใส่ผงไก่ใส่ลงไปใส่เกลือเป้งนัวใส่ลงไป คนๆให้มันเข้ากันป้าให้มันฟดจะหน่อยแล้วก็มาใส่เมือ็ใส่ข้าวเบือสุดท้ายก็ใส่พักขะนยงเนาะซีมเบิ่งไปะนะแซบบอบปแซบกันบปแซบเขาก็ตืมกันจางเขาก็ตืมอีกตึงประแดกอีก เคจะไหนมาเบิ่งกันเด้อ <S itions> มันฟดแล้วเนาะมันนี้รับกระชีใส่บกอึ้อลงไปไก่ที่ได้กินแล้วใส่บบกอึ้อลงไป ือซุปหน่อยซุปแล้วก็ทีใส่เข้าเบือสุดท้ายกับพักขยงเนาะเดี๋ยวหน่อยมากินน้ำกันเด้อเดือเป็นไผ่ยากเห็ดกินลองไปเห็ดสูตรนี้เบิงเป็นเถ่อเห็ดบุคือหมูกับนี้ตนเถือแซบสำหรับข่อยสูตรนี้แซบสุด ตัวพคอยมากหลายปักเพชรเด็กน้อยกินก็นได้อันนี้เนาะมันมันอึกกัซุกแล้วเอาก็สีเอาขาเบือลงนี่ขาเบือ,อเบือที่ต่ำไว้ห่หละลงไป เบิดปวดแหมนเบิดสิได้มันคุณนๆบ่เชื่อจังแซ่บขนมันเฮาต้องคนเดอ้อาเฮาบ่คนนี่ขะเบื่อเป็นก้อนมันติดอยูุ่มไดเวลาเฮาใส่ขเข้าเบิอันต้องคนให้มันนั่นแตกละลายออกจากกันได้แล้วกนสิดได้กินแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแกงหน่อไม้ เกงเห็ดใส่หน่อไม้แกงหน่อไม้ใส่เ heat ถ่ะละให้เขาเบื่อซุปเบึ่อน,นใจเย็นๆคือน,น,น้ำลวกไก่เด้อว่วาสันแต่แซ่บบ่หน้าตาเก่ง no ไม้ ปดผ็ดใม่หน่อไม้กัใหม่ๆสดๆคือจสดเฮ็ดอีกหน่อไม้สดเามาใส่พีเซอร์ได้ล่ะก็ดีเยเนาะใจละหน่อไม้สดแหน่อไม้สดปดบวมๆๆๆแต่แซ่บบ่ผู้เฮ็ดนี่ก็ อดใจบ่ไหวคือกันเลยแดนนี่แล้วเดี๋ยวกินแล้วล่ะหอยนี่เสียบรสจัดกับพอดีแต่ว่าถ้าไม่ใส่มากเข้มข้นก็นี่เนาะถ้าไม่ใส่มากรสชาติเข้มข้นก็นี่ตื่นอีกก็ได้เพชรเทาก็อยากตื่นอีกก็ได้แต่บอกเพชรเทาใส่เป็นนวยลงไปแล้วกิน็นลูกโดดเอาเนาะใส่มากเิ้มแต่ว่านี่เพชรแบบนี้เพื่อเด็กน้อยกินเด็กน้อยกินน้ำ หดแล้วสุกแล้วดีบาทนี่สีมาใส่พักขยเงสีแล้วละดีอยู่นี่ยังบ่วมีพักอีตูเถอะเนาะพักขยเยงสีส่พักขยเงลงไปใส่ลงไปใส่ล,ล,ลงไปหมหอม ยั่วยั่วไทยยากมาเด้อแกงน่อไม้สดใส่เห,ห็ดหาอย่างพุ่นะเห็ดนี่นะไครก็ได้กินแสิเสียใจลองไปเฮ็ดเด้อสูตรนี้โอ้ยหอมโอ้ยหอมหอมหอมน้ำลายไหลแล้วน้ำไรไรลายไหลแล้ว Ama ama ama. Tiup lalu lah ini. Cac cuit, gini deh beri. Moot. Berde berde berde. ัะเพ็ดน้ำเดอ้อลูกเด,ดิดมาน้ำเอาน,น้ำสีอุย้ยเปแต่เสียบดิน้ำไหลไหลเลยดีนี่นะหอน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 เอาเอาเอาหน่อไม่หน่อไม่ซิมกันดอ้อ yeah cái bóng này bí lúc đột chạy có đưa chạy cái cắt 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 bữa cắt bơi ơi đi bí คนๆก่อนอุ้ยฮอนน้ำไาลไหลน้ำไาลไหลมีนอไม่จำเฮ็ดนอเด้อเอาขอเบาคนเด้อมันฮอนยามันลูกปา ăn, mắm dừa rất là thơm, cay cay nua nua, pết pết, ủ zé nho mai cả gốc guộc, nó nho mai sốt, gì nữa con đứa, ủ pết đơ pết đơ, đơ, ฮัทฮัทฮว้าวอืมหมออึมัมพะวากรซืหม้ออึได้ถึงหมออึแก่ว้าวจบแซ่บเลแซ่บสาใจละนาเด้อมากินน้ำกันเด้อมากินน้ำกันเด้อเกงเรอไม่สดสดใหม่ใหม่ฮอน ฮ็ดหูหนูกับเฮ็ดเขาเอิ้นเฮ็ดหยังบ้านเฮาเฮ็ดต้นต้นอ่อดอกใหญ่ๆน่ะแซ่บๆดูสีเบิ่งดูจักฮอดบ่ฮอดเนาะควันนี่น่ะว้าว เฮ็ดหูนุย่างคุบๆุบๆุบๆเฮ็ดตัวใหญ่คือแนเจาขอเอิ้นเฮ็ดอย่างเนาะซื้อมันนี่เนาะก็บุฟูฟ่ซื้อน่ะเฮ็ดตัวนี้น่ะสีเนอะไหมมาลองไปเฮ็ดเบิร์เดอสูตรนี่แบบสีแซบโบแซบแต่ว่าถ้ามันไผคิดว่ามันโบเข็มข้นต้องเติมอีกโอเคบายบายขอบใจสบายดี